อย่าเพิ่งมองนะแล้วรับไป กำมือแล้วยื่นให้เจโลไป
ข้าวเยอะไหม
พอปลาล่อมปลาแล่มครับ
เอายอใส่ไปในข้าวเลย อ่าปุกกี้กินผักหน่อย
รออย่าเพิ่งห่วงกิน
ฉันไม่สนด้วยปลาดุกชิ้นใหญ่ๆอยู่ในช้อนละ
แบบนี้ถึงจะอร่อยแบบฟินฟิน
กี้ฉันล้มเลิกแผนแล้วนะ
เอ็งล้มไปเลย
เอ้นานๆทีได้เจอคุณสเตฟานีดีใจไหมคะนักเรียนฮะดีใจเหรอ ถ้าอยากให้มาบ่อยๆบอกกันได้เลยจ้ะ
วันเสาร์ต้องตื่นมาแต่เช้าที่บ้านก็ส่งให้มาเรียนอีก
แทนที่จะได้หยุดดู TINTIN and the Gang
แหมอะไรนะ
สวัสดีครับครูสเตฟานี
สวัสดีครับการเรียนน่ะคือสิ่งสำคัญเพราะน้ำมันน่ะมันขึ้นราคา
ฮะ
ก็มันขึ้นจริงๆอ่ะน้ำมันอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องมีความรู้ติดตัวไม่ใช่ให้ตัวขี้เกียจติดตัวเรา
ครับ
ไปขึ้นห้องเรียนได้ครับ
ครับ
สวัสดีสเตฟานีไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
สวัสดีเจส
อ้าวสเตมาทำงานเหรอจ้าวันเนี้ย
ก็ฉันมาสอนพิเศษแทนเธออ่ะก็เธอจะไปทำธุระไม่ใช่เหรอ
ใช่จริง
ๆวันเสาร์แทนที่ฉันจะได้หยุดอยู่บ้านไปทำผมทำเล็บเนี่ย
โธ่ เอาน่าช่วยๆกันไปก่อนสอนพิเศษก็ได้เงินไม่ใช่เหรอ
เงินน่ะซื้อฉันไม่ได้หรอก
หรือจะไม่เอา
น่ะ
ไม่ทำฉันทำเองนะ
ฉันน่ะเป็นคนรักเด็กสอนพิเศษแค่เนี้ยจิ๊บจิ๊บ
โอเคงั้นฝากด้วยนะจ๊ะสเตย์
เออไปไหนก็ไปไป
บาย
มาเช้าเราได้เล่นก่อน
หยิบของครูมาเขาไม่ว่าเหรอ
โอ้ครูไม่ว่าหรอกเล่นแค่นี้เอง โตขึ้นนะผมอยากจะเป็นหมอ
ใส่เสื้อผ้ายังผิดฝั่งเลย
อันนี้คือตา อันนี้คือไต
แล้วหัวใจอ่ะ
หัวใจผมอยู่กับแฟน
เนี่ยสองคนยังไม่ขึ้นห้องเรียนเลยจ๊ะ
ยังครับ
อาหารถาดที่สั่งกันไว้ขึ้นไปกินได้เลยครับขึ้นไปกินกันได้เลยนะครับเดี๋ยวคนเยอะ
กำลังหิวเลยหมอขึ้นไปกินไหม
เออได้ยินคำว่าหมอลื่นหมู
หมอผีอะดิ
อุ้ย
ไปใครว่างขึ้นไปกินก่อนได้เลยกับข้าวน่ากินมากเลย
ครับ
นี่พวกเองสองตัวดักกี้มันชอบแอบเอาขนมพวกเราไปกินใช่ไหม
ใช่แต่มีอีกตัวหนึ่งที่ชอบกินใคร ก็ฉันหิวเพื่อนสาว
วันนี้พวกเรามีฉากกินข้าวโจดี้แบมือมา อย่าเพิ่งมองนะแล้วรับไป กำมือแล้วยื่นให้เจโลไป
เอ็งตกใจนอนเหรอ
ไม่ใช่หนอน เองเอาไปใกล้ๆหน้าแล้วเปิดดู
ว้ายกี้ กี้
มันเป็นขี้ปลอม เราจะแกล้งมันโดยการเอาเนี่ยไปใส่ในถาดข้าวมัน
กี้ฉันเอาไว้ที่อื่นก่อนได้ไหม
ได้
งั้นฉันวางไว้ตรงนี้
ทำไมทำแบบนี้
มีแค่ก้อนเดียวไม่เอามาวางหลายๆก้อนเลยล่ะ
อ้าวส่งเสริมรี่เอาไป
ขี้เป็นไงครับเจ้าหนูน้อยหัวสามขี้
เฮ้ยชื่อเท่ว่ะถุยดิ
โอ้ยเราต้องร่วมมือกันสิจัดการเจ้าดักกิน เฮ้ยเราต้องซ้อมก่อนนะ
อ่าโอเค
มีขนมปังค่ะไม่แบ่งเดี๋ยวฉันไม่อิ่ม ไม่มีใครอยู่ทางดวก เราต้องซ่อนก่อน ไม่ได้งกนะมีแค่ชิ้นเดียวไม่งั้นแบ่งแล้ว ไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็น
ข้าวกิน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 ข้าว
อ้าวเบาๆเบาๆเบาๆกันหน่อย
วิดักกี้มาแต่เช้าเลยเหรอ เอ้ยทำไมเลิกลากเลิกลากวะหน้ามีพิโรธนะเนี่ย
ไม่ใช่ข้าไม่ได้โกรธเอ็งก็พูดว่าพิรุธสิ
เออ
แล้วจะให้ฉันถืออีกนานไหมเนี่ย
แอบไว้ก่อนอย่าให้มันเห็น
แอบไว้ตรงไหน
บนหัวก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวมันเห็น
จะยืนคุยกันอีกนานไหมคะ
อืมหน้าเองดูมีเลสข้อมือนะ
โอ้ยเลสนายจะไปเลสข้อมืออะไรล่ะ พวกมันไม่รู้หรอกว่าพี่นิดซ่อนอะไรอยู่ เฮ้ยเอ็งมาตอนไหนอะไม่ได้ยินใช่ไหม
ไม่ได้ยิน
ดีนะคะเจ้าตัวนี้มันหูฉลาม
เอ้ยหูตึงจะให้ข้ากินของแพงเลยเหรอ
อ้าวได้ยินนี่ว่ะ
วันเสาร์สดใสมากินข้าวแกงถาดหลุมกัน เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนตามนี้เลยจ้ะผัดเผ็ดปลาดุกโอ้ยไม่ใช่ปลาดุกแกงเขียวหวานน้องกุยนี่คนคนต้มจืดฟักแครอทหมูสับก็ต้องมีผักอื่นๆด้วยนะจ๊ะ นี่ข้าวสวยฮ้อนๆถ้าไม่สวยครูสเตย์ไม่เลือกเพราะว่าครูสเตฟานี่เป็นคน
สวย
ดีมากใครพร้อมแล้วออกมาได้เลย
แล้วฉันจะไว้ตรงไหนอ่ะ
เอ็งซ่อนไว้ก่อน
จ้า
ถ้าสามหลุมยกมาขึ้น สี่หลุม
ลีฉันอยากกินสี่หลุมอ่ะ
มีงบแค่นี้
หนูนี่สี่หลุมออกก่อนเลยค่ะ
เฮ้ยดูมันดูมันดิอ้วน
ได้แล้วจ้าเด็กหญิงเทนนิส
น่ากินมากเลยค่ะขอบคุณนะคะครูสเตย์คนสวย
โอ้ยงั้นเอาหมูไปอีกชิ้นไป ต่อไป ปุกกี้ตักเองเลย
ขอบคุณค่ะอุ้ยดี
หยอกหยอก
หนูหิวแล้วค่ะ
ใจเย็นๆ อ่าปุกกี้กินผักหน่อย ได้แล้วจ้าเด็กหญิงปุกกี้
ต่อไปน้องโล
อ่าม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 าออกมามาน้องโลสี
ค่ะ
สามไม่ใช่เหรอแน่แกล้งลองใจเฉย
โลสี่
ๆ เดี๋ยวก็ไม่ต้องกิน ทำไมไม่สั่งสี่ละจ๊ะ
โอ้หนูได้นิดเดียวอ่ะ
เอ อเดี๋ยวครูสเตฟานีแถมให้
ขอบคุณค่ะ
เอายอใส่ไปในข้าวเลย ได้แล้วค่ะเด็กหญิงแยมโลให้ไปเหมือนผัดสี่เลยนะ
ขอบคุณค่ะครูคนสวย โลโลอย่าลืม
ต่อไปเป็นใคร
ผมครับ
โลอย่าเพิ่งห่วงกิน
ฉันไม่ฟังฉันหูดับแล้ว ฉันไม่สนด้วยปลาดุกชิ้นใหญ่ๆอยู่ในช้อนละ
เผลอแป๊บเดียวจะหมดแล้วเหรอยอ ดูนี่ค่ะใครที่กินข้าวกันอยู่ขอให้มีความสุข
ใครที่กินปลาดุกขอให้ระวังก้าง
ได้
แต่ฉันกินหมูสับ
นี่การตัดปลาดุกอย่างมีศิลปะ เข้าปากปุ๊บ ข้าวตามปั๊บทันที น่องไก่เราก็ตักขึ้นมาเลย กินแบบอร่อยต้องแบบนี้ ข้าวสวยตามนิดนึงรู้ว่าหิวกันนะวัยรุ่น
เอาแล้วไม่ถ่ายกี้อะ
โอ้เด็กคนนี้มันเรียกร้อง
โลโล
ฉันไม่รู้ไม่รู้
กินอะไรก่อนดีนะ แครอทละกัน
โลโล กี้มันไม่สนเลย
ฉันก็ไม่สนฉันหิว
เอา กี้กี้
อะไรฉันไม่รู้
แผนขี้หมา
เอ็งสิไปกิน
เอ้า แผนพวกเราอะ
เอ็งไม่ได้ยุ่ง
เอ้า
กินเยอะๆจะได้โตไวๆของเราสามหรือสี่นะ
ครับ หกครับ
เฮ้ยมันมีแค่สามกับสี่ไม่มีหก
อืม อร่อยจริง
เจ้ากี้ เจ้าโล
ๆเฮ้ยจะดุกฉันกินเจ้าแล้วนะเออเออไม่ว่ากัน
ลมแล้วแผน
ไม่มีเรือแถวนี้นะ โอ้ยซุปหน่อย เพอแป๊บเดียวเหลือแค่นี้เองหรือ
กินคำเล็กๆบ้างเดี๋ยวทางบ้านตกใจ
ใช่อยากกินคำใหญ่
ชายสามใช่ไหมไม่ใช่ชายสี่
ผมไม่ได้ขายบะหมี่ครับ
ถามถึงเรื่องถาด
แต่อ๋อใช่ครับสาม
รอแป๊บนึงนะใครเดี๋ยวครูเสิร์ฟน้ำก่อน
ขอบคุณค่ะ
โลโล
อะไร
อ่าเด็กหญิงเทนนิส
ขอบคุณค่ะ
แผนของเราอะ
ไม่มีแผน
อ่าเด็กหญิงปุกกี้
ขอบคุณค่ะกำลังตอขิด
อะไรตอขิด
ติดคอค่ะ
กี้ฉันล้มเลิกแผนแล้วนะ
เอ็งล้มไปเลย
โลฉันเลิกแผนแล้วนะ
เลิกกัน
เอ้า ดักไปว่ายน้ำไป
เดี๋ยวฉันอิ่มแล้วไปไหว้
เอ้า
ชายมีกินอะไรครับชายมี
สี่ครับ
ข้าวเยอะไหม
พอปลาล่อมปลาแรมครับ เอาหมูยอต้มจืดก็พอครับวันนี้ชายไม่ค่อยหิวนะ
ทำไมกินน้อยจังล่ะได้อดเหรอ
ผมไม่ค่อยหิวนะครับ
ก็ดีจะได้ไม่เปลือง
อ้าว
กินน้อยจริงๆเลย
พอดีผมเจ็บคอกับเป็นหวัดนะครับ
อ้าวทำไมไม่บอกอ่ะได้องค์ได้อดอะไร
ขอบคุณครับ
ออกมาเด็กชายตินออกมาพร้อมกับหญิงแพรรี่เลย
ค่ะ
โอ้ยอร่อยจริงๆ
เวลาจะกินปลาดุกอ่ะต้องดูดีๆนะว่ามีก้างหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็ดอ่ะไม่ต้องดูหรอกมันกินง่าย
พูดเพื่ออะไรอ่ะ
ข้าวปุ๊บ หมูยอปั๊บ
เหมือนกันเหมือนกันดุกปุ๊บยอปั๊บ
อ่ะผมให้ผู้หญิงก่อน
ฉันให้ผู้ชายก่อน
อ่ะขอบคุณ
เอ้าคุณต้องส่งกลับมาดิ
ผมไม่ปฏิเสธความหวังดีของใคร
เฮ้ยฉันพูดเล่น
อืมผมพูดจริง
เด็กชายตีนเอาอะไรบ้าง
ข้าวสวยครับ
อ้าวมันก็ต้องใส่ข้าวอยู่แล้ว
ครูสเตฟานี very very beautiful and สวย
อุ้ยจัดไปเลยทุกอย่าง
อ้าว
น้องดุกลงไปดี เขียวหวานไปเลย อ้าวได้แล้วเด็กชายตีน
โอ้โหเต็มคาราเบลเอ๊ะ
อ้าวอย่ามัวแต่เต้น
ครับผมครับ
เจ้าพวกนี้ล้มเลิกความตั้งใจ
ยืนบนอะไรอ่ะเออ จะกินไหมข้าวอ่ะเออ
กินค่ะ
แถมให้เหมือนกันดีไหม
ดีค่ะแต่ไม่เอาปลาดุกนะคะ
กินเรื่องมากนะเราอ่ะเวลาอยู่ในป่าทำไง
อยู่ในป่าไม่กินปลาดุกค่ะ
อ้าวแล้วกินอะไรอ่ะ
ปลาช่อน
เฮ้ยพูดอย่างนี้ฉันไม่อยากตักแกงเลย เออถ้าไม่มีปลาช่อนแล้วทำไงอ่ะ
กินปลาร้าค่ะ
เออดีพกติดตัวไปจะได้จิ้มกับข้าวเหนียวจะบ้าเหรอในป่าไม่มีปลาร้า
แล้วมีอะไรคะ
เจียวบอง อ่าไม่กินพี่ดุกหน่อยเหรอเดี๋ยวเขาเสียใจ
ไม่กินค่ะแล้วมีพี่ชัดไหมคะ
เออดีต่อล้อต่อเถียง
ขอบคุณค่ะ เอ้าชายสิไม่กินอีกเหรอ
เขารอตีอยู่จ้ะ
อุ๊ยน่ารักอ่ะ
โอ้ยผมรอมานานแล้ว
อิ่มแล้วอ่ะรีตามแผน ดูปากนะไป เออกำลังปวดพอดีครูค่ะหนูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ เออขอบใจนะรี่ที่ทักอ่ะ พี่อย่างนี้มันจะมาเข้าแผน ฉันตักไก่ลงมาในช่องข้าวจากน้ำแกงเขียวหวานมาหน่อยให้ความชุ่มชื่น
อุ้ยฉันก็ขอเข้าห้องน้ำด้วย
เฮ้ยเข้าหมดเลยเหรอ แบบนี้เลยตัดแบบนี้เลย ข้าวถาดหลุมอร่อยมากเลยใช่ไหมชาย
ใช่ครับ
พี่อ้วนแกะปลามาคลุกกับข้าว แบบนี้ถึงจะอร่อยแบบฟินฟิน อืมนี่เลยครับ
กินผักกินอะไรกันด้วยนะคะ เอฟ ซี ท้องจะได้ไม่ผูกเข้าใจไหมชาย
ครับ
ไม่เหมือนปุกกี้ไม่กินผัก
โอ้โหดูชามฉันสิเนี่ยอย่าซดน้ำซุปให้ดูเลย
อืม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 
โอ้ยเจ้านี่ก็พูดไปเรื่อย
อ่าน้ำจ้า
ขอบคุณครับ
น้ำจ้า
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โหเจะอ้วนสี่ห้าอย่าง
คุณต้องชมครูดีๆครูเขาจะแถมให้
เออว่ะ
ผมอยากให้ทุกคนกินข้าวอย่างมีความสุขนะครับ
ที่สำคัญกินผักด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ
กี่ตามแผน
แผนอะไรอ่ะ